สวัสดีครับ ผมกีกิรติกลับมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับกับ EX Entertainment Express ที่เราจะคัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบ ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับ รวมทั้งคุณผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook Live ด้วย มีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตามอ่านกันนะฮะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปฟังความจริงจากปากลิเกสาวอินเตอร์แอน มิตรชัยถึงเรื่องซุกลูกครับ ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันยกใหญ่ครับ เมื่ออยู่ๆลิเกสาวแอน มิตรชัยโพสต์รูปเด็กชายวัยกำลังซนหน้าตาน่ารัก พร้อมกับข้อความว่าการเดินทางและการพักผ่อนเกิดขึ้นในช่วงเดือนเกิดของแอนกับลูกชายสุดที่รักน้องเบส ซึ่งทำให้แฟนๆเป็นงงไม่น้อยครับว่าเธอแอบไปมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้เจอสาวแอนนะที่มาเดินแบบในงานอีเวนต์เจ้าตัวก็คลายข้อข้องใจให้ฟังว่าเด็กผู้ชายนั้นเป็นลูกบุญธรรมของเธอที่จดทะเบียนรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมกับพี่สาวของเด็ก เพราะครอบครัวของทั้งคู่ไม่สามารถดูแลได้ ซึ่งเธอก็เลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆและตั้งใจจะให้ลูกทั้งสองคนได้สืบทอดศิลปะการแสดงลิเกที่เธอรักอีกด้วยครับ
ซุกลูกใช่ไหม ใช่น้องเบสนี่แหละซุกไม่ได้ซุกอะไรค่ะคือน้องเนี่ยเป็นคนคือน้องหน้าตาดีมากแล้วก็จริงๆน้องมีพี่สาวอีกคนนึงชื่อน้องเบนน้องเบนอายุ13ก็น้องเบนก็มาอยู่กับแอนเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากครอบครัวไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลน้องได้เพราะว่าน้องคือจริงๆอะน้องมีคุณยายอีกคนนึงแล้วก็เรากำลังป้องกันว่าโอเคในเมื่อน้องไม่มีพ่อคุณพ่อไม่ได้ดูแลแล้ววันหนึ่งไม่สามารถที่จะกลับมา มีบทบาทอะไรเพราะว่า เราเลี้ยงน้องมาตั้งแต่5 เดือน
ไม่ใช่ว่าสาวแอนเขาจะดูแลแค่ลูกบุญธรรมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เธอก็ส่งเสียค่าใช้จ่ายในการให้การศึกษาให้กับเด็กๆอีกกว่า100ชีวิตเลยฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยังไงก็ขอปรบมือดังๆให้เลยนะครับ